มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มิ้นต์ ชาลิดาเคลื่อนไหวแล้วหลังเห็นแคปชั่นล่าสุดของแอฟทักษอร นอกจากโสดแล้วยังสวยขึ้นทุกวันนะคะสำหรับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ต้องบอกเลยว่าโสดมานานหลายปีแล้ว แฟนๆก็ลุ้นอยากจะให้แม่ได้มีรักใหม่เร็วๆค่ะ โดยเฉพาะทางด้านลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ที่คอยเชียร์คุณแม่อยู่ตลอดนะคะ แต่ก็ยังคงไร้วี่แวว ซึ่งที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่ามีทั้งหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่เข้ามาวนเวียนรอบๆตัวของแม่แอฟนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเล่นละครกับใครที่ไหนก็โดนจับจิ้นทุกรายค่ะ แต่ทางด้านแอฟทักษอรก็ยังคงสถานะโสดเอาไว้อยู่ค่ะ ล่าสุดทางด้านแอฟทักษอรโพสต์รูปภาพพร้อมด้วยแคปชั่น ระบุซึ่งแปลเป็นไทยบอกว่าสุภาพสตรีอย่าให้ใครมาบอกว่าคุณเคยผ่านสิ่งสำคัญของคุณมาก่อน โดยงานนี้ทางด้านมิ้นต์ ชาลิดานะคะ ได้คอมเมนต์กลาง ไอ จี ของแอฟทักษอรเอาไว้ว่าสวย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ